ตากระจ่างได้ทำพิธีสื่อสารกับวิญญาณของเหล่าบรรพชน จึงได้ออกติดตามพญาช้างเผือก จนเกิดเป็นเส้นทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญในดินแดนถิ่นนี้คือ บ้านเขื่อนช้าง บ้านท่าช้าง บ้านโนนแก่ บ้านแว่ วัดเจียงอี ปัจจุบันยังมีชุมชนลูกหลานคนเลี้ยงช้าง ที่ยังรักษาและสืบทอดจารีตผีประกำไว้คือ บ้านหนองค้า บ้านหนองอีไทย บ้านประอาง บ้านกะกำ บ้านกลาง และบ้านหนองกา
พวกเราระวังด้วย เทวดาเชือกนี้มีบุญและมีฤทธิ์มาก จงช่วยกันต้อนเทวดาเชือกนี้เข้าไปยังหนองบัว
พวกเจ้าจงเข้าไปทำกำบังกาย ควบคุมท้าวพญาคชสารทั้งสี่ให้สงบนิ่งเถิด
เมื่อเหล่าหมอสดับได้ทำการกำบังกายเพื่อสะกดพญาช้างเผือก ตากระจ่างจึงได้ใช้สนายเป่าเป็นสัญญาณบอกผีป่าผีดง และได้ร่ายมนต์ธรณีอัคคีเพลิงที่บรรพบุรุษได้มอบให้
ธรณีแม่เอ๋ยอยู่แล้วหรือยัง สังคาโลกวิทู จงบังเกิดเพลิงอัคคี สยบภัยรีบัดนี้เถิด
ทันใดนั้นก็เกิดเปลวเพลิงล้อมพญาช้างเผือก จนยอมจำนนต่อมนตราของตากระจ่าง สร้างความน่าอัศจรรย์แก่เหล่าทหารกล้าเป็นอย่างยิ่ง
เทวดาผู้มีคชลักษณ์อันเป็นสุภลักษณ์เอ่ย ข้าและผู้คนเหล่านี้ไม่ได้คิดปองร้าย ขอท่านจงไปเป็นเสวตฉัตรมิ่งบารมีแห่งองค์พระมหากษัตริย์เถิด
ข้ายังไม่เคยเห็นใคร ที่สามารถกำราบช้างป่าที่มีฤทธิ์อย่างนี้มาก่อนเลย วีรกรรมอันยิ่งใหญ่นี้ จะถูกจารึกไปตราบชั่วลูกชั่วหลาน
ข้าและบุตรหลาน ขอตั้งสัจจะว่าจะร่วมปกป้องแผ่นดินและจงรักภักดีต่อบูรพกษัตริย์ทุกพระองค์แห่งอาณาจักรนี้ ข้าขอปกป้องเกียรติภูมิชาติกำเนิดของพวกข้า โดยไม่ยอมให้ลูกหลานถูกเกณฑ์ไปเป็นทาสด้วยเถิด
ข้าเสียงขันเสียงปุ่มเสียงคะเสียงสี ขอมอบของป่าเหล่านี้ให้ท่าน นี่ ละกึบละกับสองละอองละแองสี่ละวีละวอนห้า และยังมีโค้งสามหวายกับลึงสามตะบอง
อาญาสิทธิ์ของแผ่นดิน เกี่ยวกับส่วยสาอากรหรือเครื่องบรรณาการ ถือเป็นเรื่องสำคัญต่อการแสดงขอบเขตขันธสีมาและประชากรไพร่พลของบ้านเมือง ข้าขอให้เป็นสิทธิ์ที่เกิดจากคุณงามความดีที่พวกท่านสร้าง ได้ส่งส่วยสาอากรเป็นเครื่องบรรณาการแก่แผ่นดิน โดยไม่ต้องถูกเกณฑ์ไปเป็นทาสเถิด
ตากระจะ ได้รับมอบหอกของ้าวสัญลักษณ์ของผู้มีอำนาจปกครองเมือง และได้อาสานำช้างเผือกไปส่งยังกรุงศรีอยุธยา จนกลายเป็นที่เลื่องลือถึงวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ ที่เหล่าบรรพชนจากหัวเมืองป่าดง สามารถจับช้างเผือกส่งคืนกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา